ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคภาคีวังเวหนปะทะตำหนักเจตภูตตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สายตาเสี่ยวเหยียนจับนิ่งบนร่างของประมุขตำหนักเจตภูตที่ร้อยตัวอยู่กลางฟ้าสองมือนั้นประหนึ่งบัวบานเริ่มร่ายลำเงาซ้อนหลายสายและหลังการสลับท่ามือเปลวเพลิงสีชมพูเหนือศีรษะก็โฉบขึ้นเหนือนภาสูงเสียดฟ้านั้นจากนั้นขยุบขยิบเร็วจี๊ดภายใต้สายตาจดจ้องของฝูงชนและในจังหวะที่เพลิงมารสีชมพูนั้นปรากฏออกมาก็ทำให้อุณหภูมิแถวนี้กลายเป็นเตาอบภูเขาบริเวณรอบๆก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุบางคนพลังฝีมืออ่อนด้อยก็รู้สึกว่าปานยุทธในกายกำลังเดือดพล่านแทบจะลุกเป็นไฟคนอารมณ์ร้อนบางคนก็รู้ว่าตอนนี้อยู่ๆอารมณ์ก็พุ่งพล่านขึ้นอีกแล้วเพลิงมานั้นมีความสามารถพิเศษคือการใช้อารมณ์ของผู้คนในการจุดไฟเผาตัวของพวกเขาเองและนี่ก็คือความสามารถที่น่ากลัวอย่างหนึ่งของเพลิงมารบัวพิสูจน์เหล่าบรรดาผู้คนเหล่านี้ถึงแม้ว่าเพิ่งเคยเห็นกับตัวเองและเพิ่งเคยเจอกับตัวเองก็วันนี้พวกเขาก็เลยรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาต้องถอยออกไปไกลมากกว่าเดิมหลายเท่าถึงทำให้อุณหภูมิในร่างกายนั้นสงบลงมาได้สมกับเป็นเพลิงมารบัวพิสูจน์ถึงกับร้ายกาจขนาดนี้ รอบๆยอดเขานั้นระดับผู้อาวุโสค่ายสำนักต่างๆยังเผยสีหน้าในอิจฉาเลย การปะมือกับคู่ต่อสู้ที่มีไฟพิเศษแบบนี้ ยังไม่ทันได้ลงมือก็ต้องแบ่งสมาธินั้นไปต้านทานความร้อนของเปลวเพลิงก่อน อุณหภูมิสูงจนน่ากลัวนั้นแม้กระทั่งปานยุทธยังโดนเผาได้เสี่ยวเหยียนจะใช้เพลิงมารบัวพิสูจน์แล้วผู้เฒ่าขุนมัวนั้นพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็พูดขึ้น เพลิงมารบัวพิสูจน์แม้เขายังรู้สึกว่าต่อกรได้ยาก ประมุขตำหนักเจตพูดเหนือกว่าเสี่ยวเหยียนก็จริงแต่ถ้าเขาประมาทแล้วก็เขาได้จบสิ้นแน่ เจ้าเด็กนี่วาสนาดีจริงๆข้าเคยปะมือกับเพลิงมารบัวพิสูจน์สุดท้ายก็พ่ายแพ้กลับมานึกไม่ถึงพลังฝีมืออย่างเจ้าหมอนี่กลับพิชิตมันได้ขุนเชียนโม่นั้นพูดด้วยความอิจฉา แต่ถึงเจ้าเด็กนี่จะสำแดงเพลิงมารบัวพิสูจน์คิดจะชนะขุนเมี่ยงเซอร์กลับไม่ใช่เรื่องง่ายนักเปลวเพลิงสีชมพูนั้นภายใต้เหล่าบรรดาผู้คนก็ผนึกกลายเป็นกงล้ออัคคีสีชมพูกงล้ออัคคีนี้มีลวดลายแปลกประหลาดลวดลายเหล่านั้นก็คือไฟพิเศษหกชนิดที่เสี่ยวเหยียนเคยหลอมประสานมาแล้วส่วนตรงกลางนั้นกลับอยู่ด้วยเปลวเพลิงสีชมพูเป็นเหมือนกับจุดศูนย์กลางของการควบคุมกงล้ออัคคีทำมาจากพุทธาภิโรธกงล้ออัคคีเสร็จสมบูรณ์เสี่ยวเหยียนก็ตวาด หลังจากเสียงนั้นกงล้ออัคคีสีชมพูก็ส่งเสียงแล้วเริ่มหมุนระหว่างที่มันหมุน เปลวเพลิงสีชมพูตรงกึ่งกลางกับพ่นเปลวเพลิงออกมาขนาดเท่าลำแขน ลูกไฟสีชมพูตอนแรกมีขนาดเท่าแขนแต่หลังจากนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นจนถึงขนาดหลายพันฟุตลูกไฟลูกนี้เพิ่งปรากฏก็ยิงไปที่ยอดเขาแห่งหนึ่งยอดเขานั้นหายไปกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ภายใต้สายตาของผู้คนมากมายที่เกิดความกลัว เซียวเหยียนสลับท่ามืออีกครั้งและชี้ไปที่ประมุขตำหนักเจตพูดกงล้อคีนั้นก็พุ่งไปลูกไฟสีชมพูก็เฉือนผ่านแผ่นดินทุกจุดที่กงล้อนี้แล่นผ่านไปคล้ายจะเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่าความเร็วของลูกไฟนั้นต้องบอกว่าต่อให้เป็นคนทั่วไปเนี่ยก็มองเห็นเพียงแค่สายลุงที่วิ่งไปเท่านั้นลูกไฟนี้เข้าปกคลุมประมุขตำหนักเจตพูดเอาไว้จนมิดชิดประมุขตำหนักเจตพูดตอนนี้พยายามจะถอยแต่ถอยไม่ได้เพราะถูกลูกไฟสีชมพูนั้นควบคุมเอาไว้ปานยุทธที่ประมุขตำหนักเจตพูดปล่อยออกมาก็ถูกหลอมละลายด้วยความเร็วเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าในกายของประมุขตำหนักเจตพูดนั้นจะมีปานยุทธมากมายถูกปล่อยออกมาแต่ก็ไม่สามารถตามทันการหลอมละลายของเปลวเพลิงนั้นตอนนี้พานุภาพของธรรมจักรพุทธาภิโรธนั้นแข็งแกร่งมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่าเพราะเนื่องจากการใช้ไฟพิเศษในการหลอมสร้างถ้าเกิดไประดับเทพยุทธบางคนล่ะก็ป่านนี้คงทนไม่ได้เกินครึ่งนาทีแน่หลังจากปานยุทธเหือดแห้งไปแล้วร่างกายก็จะถูกเผาไหม้สุดท้ายวิญญาณก็จะไม่เหลือซากพอเห็นประมุขตำหนักเจตพูดนั้นถูกทำลายปานยุทธอย่างต่อเนื่องเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้ารอบข้างก็มีใบหน้าเปลี่ยนไปพวกเขาเริ่มหวาดกลัว พวกเขารู้สึกถึงอันตรายจากในกงล้อนั้นหากเป็นแบบนี้ต่อไป ประมุขตำหนักเจตพูดน่าจะต้านได้อีกไม่นานแล้วพวกเขามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว เนื่องจากว่าถ้าปานยุทธหายไปจนหมดถึงเวลานั้นประมุขตำหนักเจตพูดก็คงไม่รอดเหมือนกัน บ่วงธรรมจักรกลางฟ้านั้นเซียวเหยียนเห็นประมุขตำหนักเจตพูดตาลุกไฟสุดฤทธิ์แววตาก็มีแต่ความเยือกเย็นและสลับท่ามือกงล้ออัคคีนั้นก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งและหลังจากกงล้ออัคคีนั้นหมุนกลับทิศลูกไฟขนาดใหญ่ก็เล็กลงไปในพริบตาเดียวก็เหลือไม่กี่สิบฟุตแต่ทว่าก็ยังไม่หยุดก็ยังคงเล็กลงไปอย่างต่อเนื่องแต่พลังทำลายล้างกลับมากมายกว่าเดิม แย่แล้วผู้เฒ่าขุนมัวสังเกตได้เหมือนกันตอนนี้มีใบหน้าเปลี่ยนไปโดยเฉพาะเมื่อลูกไฟนั้นมีขนาดเหลือแค่หัวแม่มือ แม้แต่เขายังอดเนี่ยเนื้อตัวสั่นไม่ได้ บ่วงธรรมจักรระเบิดและในจังหวะที่ลูกไฟนั้นหดเหลือเท่ากับหัวแม่มือนั้นเซียวเหยียนก็ตวาดออกไปหลังจากสิ้นเสียงนั้นกงล้อธรรมจักรก็สั่นกระตุกถึงกับค่อยๆแตกทลายพร้อมกับปรากฏรูปกลมสีแดงพุ่งโจมตีใส่ประมุขตำหนักเจตพูดเสียงทึบต่ำดังขึ้นคลื่นอัคคีสุดสยองก็สาดซัดทำให้ผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธบางคนถอยหนีด้วยสีหน้าตื่นตระหนกด้วยเกรงว่าจะถูกรามถึงตัวเองโดนแล้วพอเห็นแบบนี้พวกเหยาเฉินก็ดีใจมากถ้าโจมตีที่ทรงพลังแบบนั้นต่อให้เป็นประมุขตำหนักเจตพูดก็ต้องแย่ บรรพจารย์หอคอยโอสถกับจ้องมองไปที่จุดเปลวเพลิงนั้น ด้วยความเนี่ยตึงเครียด รู้ผลแพ้ชนะแล้วหรือ สายตาทุกคนในภูเขานั้นมองท้องฟ้าพร้อมพูดขึ้นหนึ่งท่าโจมตีเสี่ยวเหยียนนี้แข็งแกร่งมากหากไม่มีเหตุเหนือคาดเท่ากับว่าผลแพ้ชนะจะออกมาทางฝั่งตำหนักเจตภูตนั้นเงียบกริบชัดเจนว่าคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าประมุขตำหนักเจตภูตจะไม่มีแรงแม้แต่ตอบโต้ฮึ ขุนเชียนโม่นั้นกับสอดแขนเสื้อเขาได้ยินเสียงกระซิบมากมายกับหัวเราะ เสี่ยวเหยียนเองก็ลอยตัวพร้อมกับระบายลมหายใจ สายตาเขาจับนิ่งที่จุดปะทะของเปลวเพลิงสีชมพูถึงแม้เขาจะมั่นใจในท่าโจมตีตัวเองแต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเขารู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติในบริเวณที่มีเปลวเพลิงนั้นลุกไหม้กลับปรากฏเสียงบางอย่างขึ้นไม่ตายจริงด้วย พอได้ยินเสียงนี้เสี่ยวเหยียนก็รู้ทันที หลังจากเสียงนั้นดังขึ้นไม่นานตรงใจกลางเปลวเพลิงสีชมพูนั้น ก็มีร่างสีดำๆเดินออกมาเงาดำนั้นปรากฏขึ้นพร้อมกับแผ่ขยายปกคลุมฟ้าดินเปลวเพลิงสีชมพูที่อบอวลอยู่ถึงกับถูกสูบเข้าไปในร่างเงาสีดำที่ก้าวออกมาจากเปลวเพลิงนั้น ถึงกับสูบเพลิงมารบัวพิสูจน์เข้าร่างหรืออยากหาที่ตายกันการกระทำเงาดำนั้นเรียกเสียงฮือฮามาก ปราศจากความเสียหายแม้แต่นิดเดียวเพลิงมารบัวพิสูจน์รสชาติอร่อยล้ำเลิศจริงๆแต่เสียดายไม่ใช่เปลวเพลิงต้นกำเนิดอยากริมรองจริงๆเปลวเพลิงที่มาจากบ่อกำเนิดเพลิงมารบัวพิสูจน์ว่ามันจะมีรสชาติแบบไหนกันประมุขตำหนักเจตภูตนั้นยืนองอาจใบหน้ามีแต่รอยยิ้มเขามองดูเสี่ยวเหยียนพร้อมกับเปลวเพลิงสีดำที่มีพลังดูดลึกลับนั้นผุดออกมาจากร่างกายเขารู้สึกแปลกใจใช่หรือไม่ประมุขตำหนักเจตภูตนั้นถามขึ้น เจ้ามีเพลิงมารบัวพิสูจน์เราประมุขตำหนักกลับมีไฟพิเศษร้ายกาจยิ่งกว่า ประมุขตำหนักเจตภูตนั้นยื่นมือออกไปเปลวเพลิงสีดำกลุ่มหนึ่ง ก็ลุกผึบประกอบเป็นใบหน้าผ้ามัวพลังดูดกลืนแผ่พุ่งจากปากนั้น ชั่วขณะที่เปลวเพลิงสีดำหน้ามนุษย์ปรากฏเสี่ยวเหยียนเองเนี่ยก็รู้ทันที ไฟวิเศษอันดับสองเพลิงอนันตากลืนอัคคีจิตใจของเสี่ยวเหยียนในเวลานี้ปั่นป่วนเหมือนกับคลื่นคลั่งอย่างไม่ต้องสงสัยเพลิงอนันตากลืนอัคคีไฟวิเศษอันดับสองของทำเนียบไฟวิเศษเหนือกว่าเพลิงมารบัวพิสูจน์หนึ่งอันดับหากวิจารณ์ด้านความลี้ลับพิสดารจัดว่าเหนือกว่าเพลิงมารบัวพิสูจน์อย่างน้อยข่าวข่าวของการปรากฏขึ้นเพลิงมารบัวพิสูจน์ก็เคยแพร่กระจายบนมหาพิภพ แต่เพลิงอนันตากลืนอัคคีจนถึงตอนนี้เสี่ยวเหยียนคล้ายยังไม่เคยได้ยินข่าวข่าวเกี่ยวกับการปรากฏขึ้นของมันมาก่อนเพลิงอนันตากลืนอัคคีนั้นเป็นเปลวเพลิงอันดับสองของทำเนียบไฟพิเศษเพลิงชนิดนี้ถือกำเนิดในความว่างเปล่าไม่มีรูปลักษณ์ให้ค้นหาไร้รูปร่างให้จับต้องพูดในอีกมุมหนึ่งก็คือถือว่าเป็นความลี้ลับชนิดหนึ่งของมหาพิภพโต้ชีก็ว่าได้ เพลิงอนันตากลืนอัคคีนั้นต้องบอกว่ามันคือสิ่งลี้ลับที่สามารถดูดกลืนสรรพสิ่งได้ทั้งโลก บนโลกใบนี้มีเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นที่สามารถต้านทานการดูดกลืนได้ แต่เพลิงอนันตากลืนอัคคีนั้นเหมือนจะอยู่เพียงแค่ตำนานเล่าขานเท่านั้นไม่เคยมีใครได้ยินหรือได้เห็นตัวเป็นๆของมัน ด้วยเหตุนี้ทันทีที่เสี่ยวเหยียนเห็นประมุขตำหนักเจตพูดใช้เพลิงอนันตากลืนอัคคีเขาจึงตกใจมากเพลิงอนันตากลืนอัคคีนี้เป็นไปได้อย่างไรเขาไฉนจึงมีเปลวเพลิงอนันตากลืนอัคคีได้ เหยาเฉินเองก็รู้ถึงความลี้ลับเพลิงชนิดนี้ดีจึงพูดออกมาพอได้ยินคำพูดเหยาเฉินหลายคนโดยรอบถึงกับตัวสั่นแม้กระทั่งบุคคลระดับบรรพจารย์หอคอยโอสถยังเผยใบหน้าแปลกๆพอเห็นยอดเขาหยุนลัวนั้นเงียบสนิทผู้แก่งกล้าโดยรอบก็แปลกใจเพลิงอนันตากลืนอัคคีลี้ลับมากมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถมองออก ส่วนคนส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นเปลวเพลิงสีดำเท่านั้น เพลิงดำหน้ามนุษย์นั้นอยู่บนฝ่ามือประมุขตำหนักเจตพูดหลังดูดกลืนเปลวเพลิงสีชมพูไปเป็นจำนวนมาก ถึงกับส่งเสียงออกมาด้วยความตื่นเต้นเสี่ยวเหยียนท่าทางมันจะชื่นชอบรสชาติของเพลิงมารบัวพิสูจน์ของเจ้ามากเราประมุขตำหนักไม่เคยเห็นมันตื่นเต้นแบบนี้มาก่อน พอเห็นแบบนั้นทางด้านประมุขตำหนักก็ดีใจมากเสี่ยวเหยียนมองเปลวเพลิงหน้ามนุษย์นั้นไม่กระพริบหลังจากนั้นก็คิดอะไรขึ้นมาได้นั่นไม่ใช่เพลิงอนันตากลืนอัคคี คำพูดนี้ของเสี่ยวเหยียนสร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้คนเป็นจำนวนมากแม้แต่เหยาเฉินยังงงพลังดูดกลืนแบบนั้นนอกเสียจากเพลิงอนันตากลืนอัคคีแล้วจะมีอะไรอีกได้โอ้ พอได้ยินแบบนี้ประมุขตำหนักเจตพูดก็ใช้มือลูบไปที่เปลวเพลิงหน้ามนุษย์นั้นเปลวเพลิงในมือข้าไม่ใช่เพลิงอนันตากลืนอัคคีแบบนั้นเจ้าบอกได้หรือไม่มันคืออะไรกันแน่เสี่ยวเหยียนก็มองไปที่ประมุขตำหนักเจตพูด ความตกใจเนี่ยถูกระงับเพลิงอนันตากลืนอัคคีสามารถแผ่พุ่งพลังดูดกลืน ไหลเทียมทานออกมาได้แต่เสี่ยวเหยียนในฐานะที่เป็นผู้ครอบครองไฟพิเศษถึงหกชนิด ถ้ามองทั่วปัตตภีเกรงว่ามีอยู่ไม่กี่คนที่รู้จักไฟพิเศษได้มากเท่ากับเขาและด้วยเหตุนี้ขณะจิตใจเนี่ยสงบเขาก็รู้สึกได้ถึงพิรุธบางอย่างและพิรุธนี้เพียงเป็นความรู้สึกแปลกๆที่ยากจะคิดแต่หลังจากได้ยินคำพูดของประมุขตำหนักเจตพูดเขามั่นใจในความรู้สึกนั้นเพลิงสีดำในมือของประมุขตำหนักเจตพูดนั้นถึงแม้มีความเกี่ยวข้องกับเพลิงอนันตากืนอัคคีแต่เขาเชื่อว่าไม่ใช่ร่างต้นอย่างแน่นอนประสบการณ์ของเขาบอกเขาแบบนั้น พลังดูดกลืนที่ไม่อาจปลอมแปลงของเพลิงชนิดนี้เป็นคุณสมบัติของเพลิงอนันตากืนอัคคีจริงแต่คล้ายอ่อนด้อยอยู่บ้างหรือเจ้าสิ่งนี้จะเป็นเมล็ดเพลิงของเพลิงอนันตากืนอัคคี เสี่ยวเหยียนมองหน้าประมุขตำหนักเจตพูดแล้วพูดขึ้นเมล็ดเพลิงที่ว่านั้นคือเปลวเพลิงที่แตกตัวออกมาจากเพลิงต้นกำเนิดก็คือร่างแยกชนิดหนึ่งนั่นเองมีคุณสมบัติเหมือนกับร่างต้นแต่พลังจะอ่อนแอมากกว่าในอดีตนั้นทางเพลิงมารบัวพิสูจน์เองก็ทำได้แต่ไม่ทำก็เป็นเพราะว่าไม่อยากสูญเสียพลังออกไปสายตาเสี่ยวเหยียนนั้นสามารถจับพิรุธของประมุขตำหนักเจตพูดได้ หลังจากเขาพูดคำว่าเมล็ดเพลิงเขาก็เห็นว่าอีกฝ่ายมีปฏิกิริยาก็เหมือนกับที่เขาคิดเสี่ยวเหยียนเนี่ยถึงกับหัวเราะถ้าเจ้าหมอนี่มีเพลิงอนันตากืนอัคคีจริงป่านนี้ปานยุทธที่อยู่ที่นี่คงหายไปจนหมดแล้ว แต่ในมือหมอนี่มีเมล็ดเพลิงของเพลิงอนันตากืนอัคคีแสดงว่าตระกูลหุ่นมีเพลิงอนันตากืนอัคคีอยู่ในการครอบครอง เสี่ยวเหยียนนั้นนึกขึ้นมาไม่คิดเลยว่าครั้งนี้จะค้นพบความลับของตระกูลหุ่นได้เพลิงอนันตากืนอัคคีเพียงอยู่ในตำนานเท่านั้นไม่คิดเลยว่ามันจะไปอยู่ในตระกูลหุ่นได้สมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านไฟวิเศษจริงๆประมุขตำหนักเจตผู้นั้นมองเปลวเพลิงในมือก่อนยิ้มแสดงว่าไม่ได้ปฏิเสธข้อสันนิษฐานเสี่ยวเหยียนเพลิงอนันตากืนอัคคีมีความสำคัญต่อตระกูลหุ่น แม้เขามีฐานะที่สูงอยู่พอสมควรแต่ไม่สามารถนำออกมาได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาไร้ความสามารถบังคับเพลิงอนันตากืนอัคคี ต่อให้มีความสามารถทางตระกูลก็ไม่ยินดีให้เขานำออกมาอย่างแน่นอนมีเพียงท่านประมุขตระกูลเท่านั้นถึงสามารถนำมันออกมาได้แต่ถึงจะเป็นเมล็ดเพลิงสยบเจ้าก็ยังเหลือเฟือประมุขตำหนักเจตผู้นั้นชูมือขึ้น หน้ามนุษย์ที่แปลงมาจากเพลิงสีดำนั้นก็อ้าปากพร้อมกระดูดกลืนปานยุทธในตัวของประมุขตำหนักเจตพูดและหลังจากปานยุทธในกายประมุขตำหนักถูกเพลิงสีดำดูดกลืนหน้าเขาก็ขาวแต่เพลิงนั้นกลับหนาแน่นขึ้นจนกระทั่งสุดท้ายกลับเปล่งเสียงแปลกๆออกมาลำตัวที่แต่แรกนั้นมีขนาดเท่าศีรษะแค่เขย่าทีหนึ่งก็ใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นก็รุกโหมขึ้นอย่างรุนแรงทุกคนในที่นั้นต่างรู้สึกได้ปานยุทธในกายส่อแววจะทะลวงออกมาไม่อย่างนั้นปานยุทธพวกเขาหายไปจนหมดแน่เปลวเพลิงสีดำหน้ามนุษย์ล่องลอยไปพร้อมกับเสียงกลืนน้ำลายที่น่าสยดสยองท่านวี่อูสังหารมันประมุขตำหนักเจตพูดนั้นกลับมีท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตนต่อเพลิงดำนั้นและพูดขึ้นพอได้ยินแบบนี้เปลวเพลิงสีดำหน้ามนุษย์นั้นก็ส่งเสียงพิลึกจากนั้นเปลวเพลิงดังกล่าวก็ปิดผนึกขั้วอากาศและถักทอเส้นสีดำมากมายปิดล้อมเสี่ยวเหยียนไม่ให้เสี่ยวเหยียนหนีไปได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ฝูงชนตกใจใครก็คิดไม่ถึงว่าเพลิงดำดังกล่าวนี้จะมีความสามารถที่แปลก รสชาติที่อร่อยล้ำเพลิงดำนั้นขยุบขยิบ หน้ามนุษย์ขนาดใหญ่ปรากฏตรงหน้าเสี่ยวเหยียนมาให้ข้ากลืนกินแต่โดยดีเถิดและหลังจากเสียงสยดสยองนั้นภายใต้พลังระดับนี้ต่อให้เป็นเสี่ยวเหยียนก็ต้องหน้าเปลี่ยนสีจังหวะที่เขาเตรียมตัวสะกดไฟวิเศษเอาไว้เพื่อไม่ให้ถูกเพลิงอนันตานั้นดูดกลืนไป จู่ๆเปลวเพลิงสีชมพูในร่างเสี่ยวเหยียนก็ปรากฏออกมาและกลายเป็นทารกอัคคีปรากฏว่าเป็นเสี่ยวอี้นั่นเองเสี่ยวอี้กลับมาดิพอเห็นแบบนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยตกใจมากตอนนี้เสี่ยวอี้คือบ่อกำเนิดที่ประกอบไปด้วยเปลวเพลิงหกชนิดผสมรวมกันถ้ามันถูกเพลิงอนันตากลืนอัคคีนั้นดูดกลืนถ้าเป็นแบบนั้นเขาได้เสียหายหนักแน่พอได้ยินเสี่ยวเหยียนเรียกแบบนั้นทางด้านเสี่ยวอี้กลับปฏิเสธเสี่ยวอี้นั้นมองไปข้างหน้าไปที่เพลิงอนันตากลืนอัคคีแบบตาไม่กระพริบเพลิงมารบัวพิสูจน์กับเพลิงอนันตากลืนอัคคีฝ่ายหนึ่งอันดับสามฝ่ายหนึ่งอันดับสองพวกเขานั้นถึงแม้จะมีลำดับที่ต่างกันแต่ไม่มีใครรู้ว่าถ้าสู้กันขึ้นมาจริงๆฝ่ายใดจะน่ากลัวกว่ากันถึงแม้พูดว่าเวลานี้เปลวเพลิงชนิดใหม่ที่ประกอบด้วยไฟพิเศษหกชนิดแต่จิตสำนึกดั้งเดิมของเสี่ยวอี้ยังคงเอียงไปทางเพลิงมารบัวพิสูจน์ดังนั้นขณะพอเห็นเพลิงอนันตากลืนอัคคีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออีกฝ่ายนั้นมาทำท่าเนี่ยอวดดีต่อหน้ามันที่เป็นเปลวเพลิงต้นกำเนิด ความโกรธที่อยู่ภายในใจนั้นก็ปะทุขึ้นมาหลังจากนั้นร่างเสี่ยวอี้ก็ระเบิดกลายเป็นเปลวเพลิงสีชมพูทำลายกรงขังแห่งนี้หลังจากนั้นเปลวเพลิงสีชมพูมากมายก็กลายเป็นกรงขังปิดล้อมเพลิงอนันตากลืนอัคคีเอาไว้ และภายใต้กรงของเสี่ยวอี้ไฟพิเศษในกายเสี่ยวเหยียนสำแดงพานุภาพแทบเต็มร้อยบางครั้งต่อให้เสี่ยวเหยียนสำแดงเองยังสู้เสี่ยวอี้ไม่ได้เพราะมันต่างหากที่สามารถบัญชาไฟพิเศษได้ถึงขั้นแนบเนียนไร้ที่ติเพราะตัวมันเองคือจิตวิญญาณแห่งเปลวเพลิงสำหรับเหตุการณ์นี้เพลิงอนันตากลืนอัคคีเองก็ตกใจพร้อมปลดปล่อยพลังดูดแต่รอบนี้กลับไม่โชคดีเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะการควบคุมของเสี่ยวอี้นั้นทำให้เปลวเพลิงแต่ละชนิดมีความนึกคิดเป็นของตัวเองถ้าเกิดเป็นเพลิงอนันตากลืนอัคคีตัวจริงผลลัพธ์อาจจะออกได้หลายรูปแบบแต่นี่เป็นเพียงแค่เมล็ดเปลวเพลิงยังกล้าขืออือกับเสี่ยวอี้หรือ เสี่ยวอี้นั้นไม่คำนึงถึงแรงดูดของเพลิงอนันตากลืนอัคคี ควงเปลวเพลิงพลิกตลบถึงกับการร่างเป็นทารกยักษ์ขนาดไล่เรียกกับเพลิงดำหน้ามนุษย์นั้นจากนั้นก็กดทับอีกฝ่ายแนบแน่นและอ้าปากงับลงไปท่าทางคล้ายต้องการพลิกกลับมาเป็นฝ่ายกลืนกินเมล็ดเพลิงของเพลิงอนันตากลืนอัคคีแทน โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ